สวัสดีนักศึกษา เอ่อสำหรับวิดีโอ ส่วนนี้นะครับ หรือวิดีโออันนี้เนี่ยเป็นการ พูดถึงเรื่องของปัจจัยที่มีความสัมพันธ์หรือเป็นสาเหตุ ของการเกิดโรคหรือการเกิดปัญหาสุขภาพนะครับ เป็นเป็นวัตถุประสงค์ของการการศึกษานี้ก็คือเมื่อเมื่อ เมื่อเรียนเสร็จแล้วนักศึกษาก็ต้องอธิบายความสัมพันธ์ของปัจจัยกับการกับสาเหตุของการเกิดโรคได้นะครับ โดยโดยแบ่งความสัมพันธ์ออกเป็นสองลักษณะคือเป็นความสัมพันธ์ธรรมดาหรือความสัมพันธ์เฉยๆกับความสัมพันธ์เชิงสาเหตุนะครับซึ่งมีมี criteria หรือมีการดูว่าเออความสัมพันธ์แบบนี้ที่เราพบเนี่ยเป็นความสัมพันธ์เชิงสาเหตุหรือไม่เป็นเป็นความสัมพันธ์ทั่วๆไปนะครับส่วน การวิเคราะห์สาเหตุของโรคหรือปัญหาสุขภาพตามแนวคิดระบาดวิทยาสองแนวคิดก็คือปัจจัยสามองค์ประกอบทางระบาดวิทยากับแผนผังเชื่อมโยง Web of Causation อันนี้ครูพูดไปในวิดีโอของ part ที่สองไปแล้วซึ่งซึ่งครูโพสไปก่อนเพราะเนื่องจากวิดีโอ part แรกเนี่ยมันเสียครูก็เลยยังไม่สามารถโพสได้อันนี้ครูก็อัดเป็นรอบที่สามแล้วนะครับดังนั้นก็ก็ก็จะมีปัญหาในเรื่องของวิดีโอเล็กน้อยนะครับ มาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันเลยก็ ก็คือทางระบาดวิทยาเนี่ยครับ มีเครื่องมือสำคัญสำคัญถ้าเราพูดถึงระบาดวิทยาเนี่ยจะมีเครื่องมือสำคัญเลยมีสามเครื่องมือก็คือการเฝ้าระวังการสอบสวนโรคแล้วก็การศึกษาทางระบาดวิทยาซึ่งทั้งสามเครื่องมือเนี่ยมีมีวัตถุประสงค์และมีเป้าหมาย บางอย่างที่ที่เป้าหมายร่วมกันนะครับที่พยายามบอกว่าเราเฝ้าระวังทำไมเราสอบสวนโรคทำไมเราศึกษาทางระบาดวิทยาทำไมเนี่ยเราเรามีวัตถุประสงค์ก็คืออยากรู้ว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิดโรคมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ที่ที่มีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคนะครับอันนี้คือทั้งทั้งสามเครื่องมือนี้มีเป้าหมายเดียวกันก็คือศึกษาถึงความสัมพันธ์ของการเกิดโรคระหว่างปัจจัยกับการเกิดโรคนะครับระหว่างปัจจัยกับปัญหาสุขภาพ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าทำความเข้าใจในเนื้อหาบทเนี่ยครูก็จะให้พูดถึง keyword หรือคำสำคัญที่นักศึกษาต้องต้องเข้าใจแล้วก็อาจจะเจอบ่อยๆอยู่ใน paper ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับในงานวิจัยทางระบาดวิทยาหรืองานวิจัยทั่วๆไปนะครับคำแรกก็คือคำว่า exposure คำว่า exposure เนี่ย เอ่ออยากให้นักศึกษา จำเขารู้จักคำนี้ดีๆ เพราะว่าทาง medical research หรือทางทางทางคุณหมอเนี่ยเขาก็จะเข้าใจถึงเรื่อง exposure ได้มากกว่าได้มากนะครับ แล้วก็หรืออีกคำหนึ่งเราจะเรียกว่า risk factor นะครับ exposure หรือ risk factor เนี่ยเป็นคำเป็นคำเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นตัวแปรต้น หรือเป็นปัจจัยที่เป็นสาเหตุนะครับ เป็นเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรค ปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพนั้นๆ อันนี้เราจะเรียกว่า exposure หรือ risk factor นะครับ อีกคำนึงคือคำว่า association association เนี่ยใน part เนี่ยครูก็จะแบ่งแบ่ง association ออกเป็น สอง ลักษณะก็คือเป็น non causal ก็คือเป็นความสัมพันธ์เป็นเป็น association เฉยๆกับเป็น association เป็น association causation นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์เชิงสาเหตุ ซึ่งเราจะมาดูว่า เวลาเราเวลาเราวิเคราะห์ วิเคราะห์ข้อมูลหรือว่าได้ได้ได้ผลการศึกษาแล้วพบความสัมพันธ์เนี่ยเราต้องมาอธิบายว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นความสัมพันธ์เฉยๆหรือเป็นความสัมพันธ์เชิงสาเหตุนะครับ ในการที่จะบอกการว่ามีความสัมพันธ์ เฉยๆหรือความสัมพันธ์เชิงสาเหตุนั้นเนี่ย เราจะใช้หลักของ Hill Criteria นะครับ ซึ่งมี เก้า ประการก็เดี๋ยวเราจะเจอในในในวิดีโอถัดไปของครูขออนุญาตแบ่งวิดีโอเป็นสั้นๆ เพราะครูอัดมาหลายรอบแล้วแล้วมันก็มีปัญหาครูเลยขอ part นี้ครูขอจบแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยววิดีโออีก part หนึ่งครูจะพูดถึงเรื่องของ criteria causation association causation ของ Hill ให้ฟังนะครับงั้นวิดีโอนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ รู้จัก keyword ที่สำคัญสำคัญ แล้วก็ทำความเข้าใจในในวิดีโออันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้าขอบคุณครับ